สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันนะคะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า KMMTH นะคะ คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่เคยสมัครเป็นสมาชิกก็คลิกตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะคะ ค่ะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือจะสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ เนื่องจากเรานะคะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ แล้วก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ เราก็จะมาที่ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเลือกเป็นเพิ่มคนดู live stream นะคะ ค่ะ แล้วก็มาเลือกบริการค่ะ สามารถเลือกบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการเลยค่ะ หรือจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปที่ Facebook ของเรานะคะ แล้วก็จะไปหน้าไลฟ์สดค่ะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่ข้างล่างตรงนี้เลย แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการที่จะปั๊มได้เลยนะคะ วันนี้ก็ได้ใส่ 100 ค่ะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอเราก็จะสามารถเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็คือการสแกน QR Code ได้ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งค่ะ เมื่อเติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปค่ะ รับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็สามารถใส่จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะเติมและกดเติมเงินตรงนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ อันต่อมาค่ะ ก็จะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ และดำเนินการในแอปธนาคารของคุณได้เลยค่ะ รับโบนัสเพิ่มเติมทันทีค่ะ 5% ค่ะ เมื่อเติมขั้นต่ำ 1,000 บาทขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำสลิปค่ะ มาใส่ข้างล่างตรงนี้แล้วกดยืนยันตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ อันต่อมาค่ะ ก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet นะคะ ก็สามารถดำเนินเรื่องในแอปอั่งเปา Wallet นะคะ แล้วนำลิงก์ในแอปนะคะ มาใส่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดยืนยันตรงนี้เลย อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศนะคะ แล้วก็จะสามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วกดทำตามได้เลยค่ะ ค่ะเมนูต่อมาค่ะ ก็จะเป็นเมนูประวัติการสั่งซื้อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปทั้งหมดนะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะบอกนะคะ ว่าตอนนี้ออเดอร์ของเรากำลังอยู่ในสถานะไหนค่ะ เมื่อกี้นะคะออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานและมีปัญหาเล็กน้อย อาจจะเป็นปัญหาเรื่องออเดอร์ของเราที่ล่าช้านะคะ หรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้เลยค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่ 2 ค่ะก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถใส่เรื่องราวใส่ข้อความลงไปแล้วกดส่งตั๋วตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะเมนูต่อมาค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนของเราได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% อีกด้วยค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะ ทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดได้บนมือถือแล้วค่ะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play หรือ App Store นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า kmm-th ค่ะ อย่าลืมใส่ .com ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะกลับไปดูยอดไลค์ของเรายอด stream ของเรานะคะ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMMTH นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปค่ะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ